สตอรี่สี ปึ๊ก
สวยไหมเห็นไหมบอกแล้ว
นี่ไง
อะไรอ่ะคืออะไร
อะไรอ่ะ
ผมรถไฟครับ
อุ้ยตายแล้ว
สีน้ำเงินก็ชอบสีแดงก็เอาสามสีเลยดูแบบมันนอกมากอะไรอย่างนี้
ผ่านค่ะผ่านค่ะปรบมือค่ะ
นี่แค่หวัดดีผ่านเลยแล้วเมื่อกี้ฉันได้ตั้งหลายอย่างนี่หันข้างๆสิ